สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2567 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ คนลัคนาราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตปรับดาวแป๊บหนึ่งนะคะ ปรับดาวก่อน คนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะดาวตัวตนของเขาคือดาวพุธค่ะดาวพุธ โคจรอยู่ในเรือนอริมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะตัวตนของเขาก็เป็นช่วงที่เหนื่อย ลำบากหรือว่ารู้สึกทำอะไรไม่ราบรื่นพอสมควรที่ผ่านมานะคะรวมทั้งอาจจะมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะคะและเป็นช่วงที่เราต้องระมัดระวังคำพูดคำจาของเราค่อนข้างเยอะ แต่เดือนนี้ก็ยังต้องระมัดระวังนะคะเรื่องการสื่อสารอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุน ในเดือนนี้จะมีดาวย้ายอยู่3ดวงก็จะมีดาวเกตดาวศุกร์และก็ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาย้ายเป็นประจำเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เดือนนี้สิ่งที่เห็นสิ่งที่สำคัญก็คือดาวศุกร์เขามีการย้าย2ครั้งนั่นเองนะคะ เริ่มต้นที่ดาวเกตก่อนนะคะดาวเกตเนี่ยเขาย้ายวันที่4ธันวาคม โดยเขาย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีตุลนะคะซึ่งเป็นเรือนปุตตะนะคะซึ่งเป็นเรือนปุตตะของเจ้าชะตา ช่วงนี้นะคะคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะยุ่ง วุ่นวายนะคะเรื่องบุตรบริวารก็ได้นะคะเรื่องหน้าที่การงานของเราได้ด้วยนะคะมีงานเยอะแยะนะคะอยู่ในหัวสมองอาจจะต้องได้ทำได้ แก้ไขได้ปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็มีหัวคิดเริ่มอยากจะทำงานอะไร แตกต่างหรือมากมายได้ด้วยนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะก็อยู่ในเรือนปัตตนิด้วยนะคะก็เป็นจังหวะที่เราก็อาจจะมีไอเดียมี ความคิดมีโปรเจกต์อะไร ได้ด้วยนะคะที่อยากจะทำทีนี้ พอดาวเกตย้ายวันที่4แล้วดาวศุกร์ย้ายวันที่5ต่อเลยนะคะดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีมังกร เป็นเรือนมรณะค่ะ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนมรณะช่วงนี้จังหวะนี้เองเนี่ย เจ้าชะตาต้องระมัดระวังเรื่องการงานให้ดีนะคะเพราะว่างานก็อาจจะมีปัญหามีความไม่ราบรื่นได้รวมทั้งบุตรบริวารลูกน้องเราเนี่ยนะคะก็อาจจะสร้างปัญหาได้นะคะในช่วงจังหวะนี้ ก็ทำให้เราจะต้องมาแก้ไขแก้ปัญหาให้เขา หรือทำให้เราเสียหายได้อันนี้ก็ต้องระวัง ส่วนเรื่องลูกเราหรือว่าบุตรบริวารของเรา อาจเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปช่วยแก้ไขปัญหาหรือเขามีปัญหาอะไรเราก็ต้องเข้าไปดู เข้าไปช่วยเหลือเขานั่นเองนะคะในช่วงจังหวะนี้ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่เรือนมรณะแล้วดาวอาทิตย์ค่ะดาวอาทิตย์ ย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 16 ธันวาคมเวลา 10 นาฬิกา ช่วงนี้เองเนี่ยนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ สหัชชะ เข้าสู่เรือนปัตตนินะคะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีการเดินทาง มากขึ้นก็ได้ หรือมีเหตุที่เราจะต้องเดินทาง นะคะ บางที เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางหรือเป็นเหตุที่เราจะต้องได้ติดต่อ ผู้คนมากหน่อยนะคะรวมทั้ง อาจจะหมายความว่าอาจจะได้พบเจอมิตรสหายเก่าๆหรือว่าต่างถิ่นต่างแดนได้ด้วยหรือ ได้พบเจอ พี่น้องของเราที่อยู่ไกลกันอย่างเงี้ยไม่ได้พบเจอกันนานอย่างนี้ก็มีโอกาสได้เจอได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ เป็นในลักษณะแบบนี้ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีธนู เป็นเรือนปัตตนิเจ้าชะตามาจากเรือนสหัชชะเนี่ยนะคะ ทีนี้ พอดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูแล้วดาวศุกร์ค่ะดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมดาวศุกร์ อยู่ในเรือนมรณะ ราศีมังกร ย้ายเข้าสู่ราศีกุมเป็นเรือนสุภะ เจอดาวเสาร์ดาวคู่ศัตรู แน่นอนค่ะมันก็จะบ่งบอกได้ว่า อาจจะเกิดปัญหาเกิดความติดขัดความไม่สำเร็จอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะคะ งานของเราเนี่ยนอกจากไม่ราบรื่นมีความติดขัดแล้ว เราจะต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะยิ่งคนที่ยังไม่ทันได้ลงเอยกันเนี่ยยิ่งก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะอาจจะมีความขัดแย้งมีความ เขาเรียกว่ามีปัญหา อะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เราเครียดทำให้เรากดดัน หรือบางทีก็ ทำให้เราจะต้องตัดสินใจอะไรก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะคนที่มีคู่มีแฟนก็เช่นกันตรงจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะคะเพราะว่าความรักก็อาจจะมีปัญหามีความไม่เข้าอกเข้าใจกันได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ดวงชะตาโดยรวมแต่งานของคุณเนี่ยนะคะก็จะมี ความ ก้าวหน้าได้อยู่นะคะมีการเหมือนกับว่ามีการแก้ไขปัญหาไปทีละเปาะทีละเปาะนะคะเพราะปัญหาจะเข้ามาให้เราแก้ไขแล้วก็มีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะมีความก้าวหน้าในเรื่องการงานไปนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าดาวศุกร์เนี่ยโคจรเนี่ยนะคะจากเรือนปัตตนิเข้าสู่เรือนมรณะ แล้วจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะเห็นไหมคะ แล้วก็เกิดปัญหาได้ด้วยมีความไม่ราบรื่นอะไรบางอย่าง แต่ว่า เรือนสุภะเนี่ยเข้าสู่เรือนกัมมะเห็นไหมคะ กัมมะไปวินาศเลยเห็นไหมกัมมะไปวินาศเลยเพราะฉะนั้นงานมันต้องได้แก้ไขนะคะ มันอาจจะมีปัญหามาเป็นระลอกระลอก ถ้าเราแก้ไขปัญหาได้ดีเราไม่ได้ย่อท้อกับสิ่งที่เกิด สิ่งที่เห็นเราก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ส่วนเรื่องการเงินการทองเนี่ย รายจ่ายของคุณก็ยัง ค่อนข้างที่จะ มาได้เรื่อยๆนะคะก็คือยังค่อนข้างที่จะมาต่อเนื่องรายจ่ายนะคะ แล้วก็รายได้ของคุณเนี่ยนะคะก็ได้ไม่ได้เต็มที่เต็มร้อยคุณก็บริหารจัดการเงินดีๆก็แล้วกันนะคะเพราะว่าบางทีคุณก็อาจจะใช้จ่ายเงินไปอย่างแบบ เหมือนกับไม่ได้สมเหตุสมควรหรืออาจจะเป็นด้วยความที่คุณก็ไม่ได้พอใจนะคะเท่าไหร่นะคะ บางทีไม่ได้เต็มใจในการจ่ายอย่างนี้ก็มีหรือจ่ายไปแล้วรู้สึกเสียดายอย่างเงี้ยตัดสินใจไวไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องดูแลดีๆระมัดระวังดีๆการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยต้องรอบคอบให้ดีหน่อยนะคะแต่เป็นช่วงที่คุณแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งนั้นนะคะแล้วถ้าคุณแก้ไขได้ดีมีสติ มันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ในเดือนนี้ยังคงต้องรักษาสุขภาพร่างกายอย่างต่อเนื่องอยู่นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนแล้วก็การพูดการจาการสื่อสารก็ยังต้องระวัง ให้เกิดความรอบคอบ เกิด เขาเรียกว่าให้มีข้อมูลให้ครบนะคะในการติดต่อหรือว่าพูดคุยกับใครก็ตามที่ เรื่องสำคัญสำคัญนะคะจะต้องเตรียมข้อมูลให้ครบให้พร้อม แล้วก็ ที่สำคัญก็คืออย่าใช้อารมณ์นำนะคะเวลาเกิดปัญหาอย่าใจร้อนใจเร็วในการพูดเพราะว่ามันก็จะเกิด ความบาดหมางหรือเกิดความไม่สบายใจกันเกิดขึ้นแล้วก็จะเสียหาย ใน วงธุรกิจของคุณได้ด้วยหรือเสียหายในเรื่องความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันอันนี้คนลัคนาราศีเมถุนต้องระวังนะคะโดยรวมก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะถ้าคุณมีสติ คุณทำอะไร รอบคอบอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาค่ะแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ